น้ำออกบ่อ น้ำออกก้นหลุมซึมซึมน้ำซึม นี่คือหลุมที่เตรียม ปลูกองุ่นนิ้วมือแม่มดนะคะ อยู่ในคูหมักหุ่ง พอละพอละ ต้นมะฮุ่งก็เอาออก ระยะห่างนี่จะประมาณสองเมตร มีหกต้นเนาะ เรียงแถวละสามเอาคู่มะฮุ่งเก่าพี่น้อง ปุ๋ยคอกปูนขาวรองก้นหลุม การขุดหลุมปลูกองุ่นนี่ก็คือ ตามสไตล์ ในสวนผู้เจ้านี่แหละพี่น้อง ตามสไตล์ของไปของมันแล้วแต่สิถนัดลองเบิ่งพี่น้องแบบบ้านๆ ต้นมะฮุ่งนี่ก็งัดทิ่ม มีเยอะ ผสมซะก่อน แล้วจังลงอีก กวาดลงดินตามข้างปาก กวาดลงหลายๆแล้วดิน ยังหักมาหุ่งหมดตัวนะเบิ่ง ออกไหม นั่นออกเป็นปอกนะยัง เธอมีปวกเนาะ หลุมก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้หลุมลึกน้ำซึมบ่ก้นหลุมหลายเขากะ เอาดินลงหลายๆพี่น้อง ปลูกตื้นเนาะระดับ ระดับดินเอาขึ้นสูงเนาะ ปุ๋ยคอกกับแกบกะ ห้าสิบห้าสิบครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง โอ้โหลากลากเบิ่งเอา เดินเร็วขนาดเลยค่ะ นี่ ปลูกตามสไตล์เจ้าของเลยพี่น้อง ตามในสวนเคยปลูกนี่แหละ ปกติก็มัดดินไว้เนาะ อันนี้แบบเร่งด่วนนึกว่ารากเขาสิบ่เดินดีเออ ปลูกเสร็จแล้วก็หาลักพี่น้อง มามัดไว้ กัน ต้นเขาหักเนาะเวลาลมพัดหรืออย่าง เพราะว่าต้นเขายังบ่แข็งแรง เป็นเท้าน้อยต่อไปก็ยังสิเห็ดค้างอีกพี่น้อง เพราะว่าปลูกควบ คู่สองแถวเนาะ เวลาเห็ดค้างก็จังสบาย นี่ก็มัดไว้กัน ลำต้นเขาหัก เห็ดชั่วคราวพี่น้องไม่ไม่ใช่ถาวรนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ไม่มีการรดน้ำเพราะว่าฝนตกอยู่แล้ว เดี๋ยวต่อไปอนาคตก็สิมุงสแลนให้อยู่พี่น้อง รากหลายคัก แต่ละถุงรากแบบนี้เลยตรึมเลย